ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการมหาวิทยาลัยสยองขวัญเทปล่าสุด ตอนนี้ตังก็มาอยู่ที่มหาลัยชื่อดังย่านรังสิตซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าเราอยู่ที่มอไหน ดูจากตึกที่อยู่ด้านหลังของแตงนะคะ ก็วันนี้แตงก็ไม่ได้มาคนเดียว แต่ยังมีพิธีกรอีก 4 คนนั่นก็คือมุก อีฟ ดีม แล้วก็มิน ซึ่งกำลังรอเราอยู่ข้างบน แล้วคือวันนี้ที่เรามาถ่ายกันที่เนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยมันมีงานคัดเลือกเชียร์ลีดเดอร์รุ่นที่ 16 และเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลย ไม่ได้มีสาวๆอย่างเดียวเลยนะ มีหนุ่มๆหล่อๆเพียบเลย
Ain't no party without me, no. Gets crazy everywhere that I go.
เดี๋ยวตอนนี้เรา กำลังไปที่ชั้น
One day
3 กันนะคะ ก็มีพิธีกรเราอีก 4 คนรออยู่
But trouble always seems to find me. Oh, tonight we party. Get crazy with somebody. Are you feeling naughty? I ain't even started.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพิธีกรเราอีกคนหนึ่งนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดลงทะเบียนใช่ไหมเขาเรียกว่าจุดลงทะเบียน
ใช่แล้วค่ะจุดลงทะเบียนของเชียร์ลีดเดอร์ที่จะมาคัดวันนี้
แล้วคือเขาต้องมาทำอะไรกันตรงนี้ก่อน
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มาได้ไงเนี่ย
คนที่สองโดนลากมาค่ะ มินมาแล้ว
โดนลากมา
อันนี้คือขั้นตอนแรกของการที่จะเนี่ยเหมือนกับ ให้น้องมาลงทะเบียนก่อน แล้วก็จะได้แบบป้ายไปปิด แล้วก็จะเข้าไปคัดต่อในต่อไป
แล้ววันนี้หน้าที่ของอีฟกับมินทำอะไรกัน
มินให้คะแนนค่ะ ให้คะแนนอยู่ข้างใน
เป็นกรรมการ เป็นกรรมการ
ใช่น้องมาแล้ว ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย บีบีใช่ปะ
หวังการทำงานมาก
น้องบีบี นี่น้องบี แป๊บนึงนะ
เออลงได้นะ
ลงได้
จริงเหรอ
เอ้ย
แบบไม่ต้องคัดเลยให้ผ่านเอ้า
เอ้ยบ้า ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่คนละมออีบ้า
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
คนละมอ
ไม่ได้ไม่ได้ลืมคนละมอ
อยู่คนละมอจริงๆตังก็อยากคัดนะ
อ่ะศูนย์
แต่ว่าคัดไม่ได้อยู่คนละมอ
อ่ะน้องบีบีนะ
มินบอกไม่ต้องคัดให้ผ่านเลยใช่
ชื่อบีบีใช่ไหมคะ
เออใช่
เดี๋ยวต่อไปมินจะพาเข้าไปทำอะไรบ้างข้างใน
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูน้องค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาคัดกันอยู่เขาคัดกันยังไง
ไปพร้อมยัง ไป
It's my party, you can't stop me. I'll be high, yeah, I'll be rocking. Show me your hands, let me see you dropping. Going all night, just keep on watching. I'll go out, yeah, I'll go hunting. Turn it up and keep it coming. Are you ready? Yeah, you ready? Are you ready to roll? It's my party, you can't stop me. I'll be high, yeah, I'll be rocking. Show me your hands, let me see you dropping. Going all night, just keep on watching. I'll go out, yeah, I'll go hunting. Turn it up and keep it coming. Are you ready? Yeah, you ready? Are you
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคนคุ้นเคยของเรา นั่นก็คือพี่โน้ตผู้บัญชาการเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวอยากจะมาขอถามคำถามพี่โน้ตนิดนึงว่าเกณฑ์ในการให้คะแนนวันนี้มันมีอะไรบ้าง
ก็หลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาแล้วก็จะมีในเรื่องของความสามารถพิเศษ
ปีนี้พี่โน้ตคาดหวังกับเด็กรุ่นใหม่ว่ายังไงบ้างคะ
คาดหวังกับเด็กรุ่นใหม่ไว้ยังไงบ้าง จริงๆทำมาก็นานนะครับกว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ได้กว่ามันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เด็ก สมัยนี้ไปคาดหวังอะไรกับเขามากไม่ได้คือเหมือนกับว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเราชมรมของเราอะต้องเปลี่ยนตามโลกเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เปลี่ยนไปตามทันสมัยคือ trend ของที่มันเข้ามาอัปเดตต่างๆเพราะเด็กแต่ละรุ่นเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเราเอาน้องมาอะครับเราก็อยากจะทำให้น้องอะ
พัฒนา
เขาเรียกว่าใช่พัฒนาเพราะเอามาแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำกิจกรรมที่ค่อนข้างจะหาที่ไหนไม่ค่อยได้เวลาน้องจบออกไปอะเนาะเขาจะได้อะไรที่มากกว่าการเรียนในห้องเรียนจริงๆคาดหวังคือเราโตออกไปในอนาคตในการทำงานเขาก็จะมีอะไรตรงเนี้ยติดตัวไปทำให้ดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา
อืมใช่ อืม อืม ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับมุกหนึ่งในพิธีกรของเรานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมุกเนี่ยเขารับหน้าที่เป็น กรรมกรเอ๊ะไม่ใช่กรรมการ
กรรมการ
กรรมการของการประกวดรอบนี้นะคะก็ อยากจะรู้ว่าเกณฑ์การให้คะแนนวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็เราจะดูจากความสามารถ
อืม
ที่ดูเลยก็คือความสามารถใช่ป่ะคะแล้วก็ความมั่นใจ การที่จะเป็นผู้นำเชียร์เนี่ยต้องมีความมั่นใจถ้าสมมติว่าใครแบบ
อืม
ไม่มีความมั่นใจอันนี้ตัดออกอย่างแรกเลยใช่
ขี้อายอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาแล้วก็ หน้าตาด้วยประกอบ
อ
ใช่ค่ะก็แค่
ืมแล้วมีใครที่เราเล็งๆไว้บ้างไหม มีบ้างยังที่เข้าตาเรา
ถ้า ก็มีหลายคนนะคะก็โอเคปีนี้น้องๆน่ารักก็เก่งกันเยอะอะค่ะ
อื ม อืม ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องอีฟพิธีกรรายการเราอีกคนนึงนะคะก็น้องอีฟได้ข่าวไปทำจมูกมาเป็นไงบ้าง
จริงๆจมูกนี้ต้องพูดเลยว่าแม่ให้มาค่ะ
ให้ตังค์มาทำใช่ไหม
ให้ตังค์มา
วันนี้ก็มาเป็นกรรมการใช่ไหม
ไม่เชิงกรรมการแค่แบบมาเป็นดูแลน้อง
อ๋อมาดูแลน้องๆในงาน
เพราะว่าอีเป็นรุ่นติดน้องไงอีจะเป็นกรรมการไม่ได้
อ๋อต้องคอยดูแลคอย train น้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้ววันนี้มีใครเข้าตาบ้างยังที่มาประกวดวันนี้
ใช่ใช่ใช่ น้องเนยน้องเนย
อยู่บนเวทีใช่ไหมตอนนี้
ใช่น้องเนยน้องเนยที่พี่กิตชอบไหมเหรอ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะข้างหลังกิ๊กก็เป็นลีดรุ่น 15 ค่ะ ที่เขากำลังเต้นให้รุ่นน้องรุ่น 16 ดู ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่พี่ให้น้องนะคะ แล้วก็ถ้าดูดีๆ ก็จะเห็นอีฟเต้นอยู่เห็นไหมเอ่ย
The flower said, I wish I was a tree. The tree said, I wish I could be a different kind of tree. The cat wished that it was a bee. The turtle wished that it could fly really high into the sky, over rooftops and then dive deep into the sea. And in the sea there is a fish, a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a pink flower on it. And in the sea there is a fish, a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a pink flower on it. And the flower would be its offering
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับดีมนะคะ
of
ที่เป็นพิธีกรของเราแล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์รุ่นที่ 15 ด้วย ก็ตอนนี้ดีมจะ
10 14 ค่ะ
10 เอาโทษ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 
แต่
<laughs> ตอนนี้ดีมมีเรื่องผีจะมาเล่าให้ฟังก่อนจากกันค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องของเพื่อนค่ะเจอตอนปีหนึ่งเมื่อ อ่าก็คือจะไปดูละครเวทีที่ตึกนิเทศแล้วเพื่อนเนี่ยมาช้าก็เลยแบบเข้ามาประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วค่ะก็เดินผ่านหน้าตึกศิลปกรรมก็คือแบบว่าเดินมาคนเดียวแล้วก็แบบได้ยินเสียงตกดังตุ๊บข้างหลังเงี้ยก็คือหันไปแล้วแบบเหมือนแบบหางตาก็หันไปเห็นในตึกศิลปกรรมอะเป็นเหมือนอะไรร่วงลงมาเงี้ยเป็นเงาดำๆร่วงลงมาแล้วก็แบบค่อยๆลุกขึ้นยืนคือเหมือนว่า คือในความคิดของมันนะมันก็คิดว่าเออเป็นคนแต่ว่าก็คือไม่แน่ใจไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าดิงก็เลยบอกว่าเออเนี่ยรู้ไหมว่าตึกศิลปกรรมอ่ะเคยมีคนตายนะตอนเราอยู่ปีหนึ่งมันก็ว่าฮะจริงเหรอเออคือที่มันเป็นแบบว่าที่เคยมาถ่ายอ่ะ
ที่ตามมาถ่ายใช่ไหม
ใช่ที่ตกลงมาแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงก็เจอแต่ว่าแบบ
อ๋อ
บอกว่าเดินผ่านซอกตึกแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่ามีคนจ้องมาจากตรงนั้นแบบว่ารู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในแต่ว่าคือแบบไม่เห็นนะคะแต่ว่า สัมผัสได้คือเขาจ้องอยู่ใช่
ค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้างหน้าตึกศิลปกรรมนะคะ ที่เมื่อกี้ดีมได้เล่าให้ฟัง ดีมเล่าว่าอะไรวะ
แล้วว่าก็ได้มีเพื่อนดีมเดินมาแล้วก็ได้ยินเสียงแบบดังตุบลงมาแบบเหมือนอะไรตกลงมา
อืม อืม เออใช่ใช่ใช่เหมือนเขาเดินมาคนเดียว
ก็เลยจะมาลองดูกัน
ข้างหลังเราคือตึก
ข้างหลังเราคือตึกศิลปกรรมค่ะ
ตึกศิลปกรรม
ครับ ตี้เป็นใครครับ ตี้เคย
เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ค่ะ เมื่อจบไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว
อ่า
อืม ตึก
ที่จริงอะตึกอะตอนนี้มันใหม่แล้วมันเลยไม่น่ากลัวที่แต่ก่อนเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ที่เราเห็นที่มันเป็นเหมือนโดมๆเนี่ย แต่ก่อนมันจะมีเถาวัลย์ล้อมรอบเลยเป็นห้อยๆใช่ถูกต้อง
อืม พันพันใช่ไหม
แล้วตึกแม่งก็เก่าที่สุดภายในตึกทุกมหาลัยเนี่ยตึกเนี้ยเก่าสุด คือมันจะไม่ทาสีคือมันจะเก่ามาก
อ๋อ
ใช่ค่ะตึกเนี้ยแต่ตอนนี้มันใหม่หมดแล้วทาสีทำใหม่หมดแล้ว
อันนี้ ที่พี่บอกหนูเมื่อกี้คือ ถ้าเกิดการเอาผ้าดำมาคลุมอย่างเงี้ย คือเป็นการลบหลู่ดวงวิญญาณ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาจำลองเหตุการณ์นะคะที่ว่าเดินผ่านแล้วได้ยินเสียงดังตุ๊บค่ะ
อืม
ก็จะเพิ่มความเฮี้ยนด้วยการคลุมผ้าดำ
ครับผม โอเค
ไม่มีอ่ะ กลัวสะดุดผ้าเนี่ยล้ม
แต่คุณก่อนนะเว้ยกิ๊กอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนเตะเลยแม่ไอ้เหี้ยถ่ายกูด้วยนะอีสัส ไอ้เหี้ยเดินมาเตะกูคืออะไร ฮะ ดีเหี้ยอะไรอ่ะโดนเตะป่ะ อีสัส กูได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไปดีกว่าจบแล้วเรื่องแรก
ค่ะเดี๋ยวเราจะเจอนักศึกษาคนที่เตะหนูเมื่อกี้เราจะไปถามเขาเคยเจอผีไหมกูเจ็บ เรียกให้หน่อยดิเรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทั้งหมดเลยอย่าเพิ่งไป เมื่อกี้คิดว่าเป็นไรอ่ะเมื่อกี้คิดว่าเราเป็นไร
เฮ้ยเราไปดูได้เหรอ แน่นอน จริงอะพี่ถามจริง
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร